ในสาขาเราอะเราจะต้องเท่าทันสื่อใช่ไหมคะ เราเป็นสื่อสังคมออนไลน์และสารสนเทศดิจิทัล เพราะฉะนั้นตอนนี้แพลตฟอร์มตัวนี้มาแรง short วิดีโอสั้นเนี่ยกำลังเป็นที่สนใจในท้องตลาดของสื่อโซเชียลมีเดีย การสอนก็คือเราก็จะให้เข้าใจในเรื่องของการทำคลิปวิดีโอสั้น เป้าหมายของวิชาเนี่ยก็คือให้เด็กมีรายได้ หรือว่ามี passion ที่จะทำอาชีพได้ในอนาคต โดยเฉพาะของการปั้นช่องของตัวเอง เราก็อยู่กันแบบครอบครัว แล้วก็ไม่ได้เป็นจำนวนนักศึกษาที่จะใหญ่มากที่จะดูแลไม่ทั่วถึง เพราะฉะนั้นการที่จะฝึกฝน skill หรือทักษะของแต่ละคนเนี่ยมันก็สามารถทำได้ง่าย เราก็สามารถที่อยากจะบอกว่าในเรื่องของการลงมือทำทำอาจจะงานชิ้นงานอาจจะเยอะขึ้น แต่ว่าเราอยากจะบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้ production ที่ใหญ่เราก็สามารถผลิตชิ้นงานได้ การใช้แม้แต่โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวเราก็สามารถที่จะผลิตคอนเทนต์ได้สร้างรายได้ได้ ซึ่งมันก็จะตอบโจทย์กับสถานการณ์สื่อออนไลน์ในปัจจุบัน